ซอกแซกลูกทุ่ง
สวัสดีค่ะ นุช วิลาวัลย์ อาร์สยามค่ะ เจ้าของผลงานเพลง หัวใจพิการนะคะ แล้วก็วันนี้มีผลงานเพลงใหม่ล่าสุด ก็คือโอเคป่ะ Yes or No ค่ะ ถือว่าเป็นงานใหม่แล้วก็แบบได้มีโอกาสไปร่วมกับพี่ๆวงร็อกนะคะ พี่วงเฟรม ก็เป็นเพลงแนวร็อกซึ่งต้องเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวด้วยค่ะ
ยากไหมฮะยากไหม
ยากค่ะ ยากมากเพราะว่า ด้วยด้วยตัวนุชเองนี่เป็นคนไม่ไม่ไม่ค่อยร้องเพลงสตริงเลย เพราะว่าชอบโดนเพื่อนแซวตั้งแต่เด็ก เหมือนมีปมในใจค่ะ เพื่อนตอนเด็กๆเพื่อนชอบบอกว่าเนี่ยร้องสตริงมาออกหมอลำอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ค่อยร้องค่ะ แต่ว่าพอได้มีโอกาสทำตอนนี้ก็คือเหมือนเราโตแล้วเราไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว ก็เลยแบบอยากจะก้าวผ่านแบบว่าความรู้สึกนั้นที่แบบว่าไม่อยากร้องเพลงสตริง ไม่กล้าร้องเพลงสตริงอะไรเงี้ยค่ะ พอมาร้องแล้วแบบก็รู้สึกว่า ก็ยากค่ะ มันมันต่างจากการร้องลูกทุ่งหมอลำเยอะเลย <laughs> ที่ยังชอบกีฬาทุกทุกประเภทนะคะ แล้วก็ อย่างอย่างฟุตบอลไทยเนี่ยที่ตอนนี้ที่แบบว่าเขาเรียกว่าคลั่ง <laughs> คลั่งฟุตบอลไทย เพราะว่าคือ อยากจะให้แบบว่าทุกท่านทำความเข้าใจเลยว่าไม่ใช่คลั่งแค่นุช วิลาวัลย์ อาร์สยามคนเดียวว่าตอนนี้คนไทยเราทั้งชาตินะคะ มีความหวังกับ เอ่อ เขาเรียกว่านักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดนี้มากๆเลยค่ะ
อย่างที่ชอบมากคือใครตอนนี้
ไม่ใช่ชอบมากหมายถึงว่าแบบว่าชอบการเอ่อชอบฝีไม้ลายมือฝีเท้าของเขาเป็นพิเศษค่ะ น้องเจค่ะ เมสซี่เจ ชนาธิปค่ะ ก็ก็ตอนนี้เขาเจ็บอยู่นะคะ ยังไงก็อยากให้ดูแลตัวเองให้ดี แล้วก็ขอให้แบบว่าอาการดีขึ้น แล้วก็มารับใช้ชาติของเราแบบเป็นตัวจริงได้แบบเร็วๆวันเลยนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นว่าเขาก็จะแซวว่าส่วนมากแฟนคลับนุช วิลาวัลย์ อาร์สยามนี่จะจะรู้อยู่แล้วว่าหนูเป็นแบบว่าเราเป็นสไตล์ผู้หญิงขี้เล่นอะไรเงี้ยแบบว่าคืออย่างบางทีไปคอนเสิร์ตกับพี่เก่งถ่ายรูปคู่กันหน่อยเนี่ยแบบหลายๆคนก็จิ้นจะให้เป็นแฟนกันกับพี่เก่งวงเฟรม แล้วก็แบบอย่างเรื่องอ่ะชนาทิพย์ก็แบบว่าหลายๆคนว่าพี่นุชเป็นแฟนกันเลยอยากให้เป็นคือคือนี่คือฝั่งแฟนคลับของเรานะคะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าแฟนคลับน้องเจจะเป็นยังไง แต่ว่าด้วยถ้าถ้าแฟนคลับของน้องเจเห็นแบบว่ารู้สึกแบบยังไงก็แล้วแต่ก็นุช วิลาวัลย์อยากจะบอกว่าเรารักในความสามารถเขาแล้วก็แบบว่าปลื้มในในความเป็นตัวเขายังไงก็ ไม่ได้คิดกันเลยล่ะค่ะ แต่ว่าอยากจะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
OHO ลูกทุ่ง